สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับกับครูน็อตนะครับผมนะฮะตรงนี้เราอยู่ในช่องคณิตศาสตร์หมูหวานนะครับแน่นอนว่าพอเป็นคณิตศาสตร์หมูหวานก็ต้องมีเทคนิคอะไรดีๆ มาให้กับพวกเราครับ วันนี้ขึ้นต้นด้วยเรื่องแค่ตามหาจุดๆๆก็ถอด root ได้ง่ายๆ บางคนอาจจะเคยเจอตัวเลขที่มันไม่ใช่ perfect square อย่างเช่น 4 อย่างเช่น 9 อย่างเช่น 16 ซึ่งเลขพวกนี้ครับมันสามารถที่จะถอด root ออกมาได้ง่ายๆอยู่แล้วถูกปะแต่มันมีเลขจำพวกหนึ่งครับ อย่างเช่น 8 อย่างเช่น 12อย่างเงี้ยครับ เอเรามันจะทำยังไงดีทั้ง 8 และทั้ง 12 มันไม่ใช่ตัวเลขที่มันเป็น perfect square เลยอะแล้วเราจะทำยังไงครับ มันถึงจะสามารถถอด root ได้ง่าย ๆครับ แค่ตามหาอะไรเราถึงจะถอด root ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้มาดูกันเลยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันง่ายครับ เพียงแค่เราตามหา จุดๆๆเนี้ยเติมคำว่า perfect ไปเลยนะครับ เติมคำว่า perfect แค่ตามหา perfect square นะครับ อันนี้ครูย่อเป็น perfect เฉยๆเนาะ จะได้เขียนไม่ยาวมาก แค่ตามหา perfect square ก็ถอด root ได้ง่าย ๆ แล้วครับผมไม่เชื่อใช่ไหมครับ ลองดูกันไหมครับทุกคน 8 ครับทุกคน ทุกคนครับ perfect square ตัวหนึ่งที่น่าจะสามารถหาร 8 ได้ลงตัว เอ๊ะตัวนั้นมันคืออะไรดีนะ เอา 9 ดีไหมฮะ 9 น่าจะไม่ได้ใช่ไหมฮะ 9 น่าจะหาร 8 ไม่ลงตัว แต่ถ้าเป็น 4 ล่ะทุกคน ถ้าเราเอา 4 ไปหาร 8 เฮ้ย น่าจะได้ใช่ไหมครับ 4 หาร 8 ได้ได้ครับ 4 หาร 8 ได้เป็น 2 เก่งมาก เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า square root ของ 8 เนี่ยครับ เราจะสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของ square root 4คูณกับอะไรครับ square root 2แหเห็นไหมง่ายไหมครับ แล้ว 4 เป็นอะไรครับ เป็น perfect square ยัง เป็นแล้ว ซึ่งมันก็ถอด root ออกมาได้เลยคำตอบตอบเท่ากับอะไรครับ2 square root 2 นั่นเองฮะเห็นไหมง่ายปะง่ายมากเลยนะครับ แค่เราตามหา perfect square ให้เจออ่ะลองไปดูข้อต่อไปครับ square root ของ 18 ทุกคนครับ อะไรนะที่มันจะเป็น perfect square แล้วตัด 18 ได้ลงตัว แล้วมันหาร 18 ได้ลงตัว 4 ดีไหม4น่าจะหารไม่ลงตัวใช่ป่ะครับ น่าจะติด 9 ดีไหมครับโอเค เฮ้ย เลขนี้น่าสนใจ ถ้าเราลองเอา perfect square ไปหารดู ปรากฏว่า 9 หาร 18 ได้ผลลัพธ์เป็น 2 ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า root 18 จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ square root 9 คูณกับ square root 2 ถูกไหมครับ และ 9 ตัวนี้แหละครับ เป็นอะไรครับ perfect square แล้วถอด root ออกมาเลยมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเอง ส่วน root 2ตัวนี้ถอดอะไรไม่ได้เอาลงกลับมาเขียนไว้เหมือนเดิมกลายเป็น3 square root 2ง่ายไหมเอออ่ะง่ายนะตรงนี้ลองไปดูต่อครับ เออะไรหน้าถึงจะหาร 12 ได้ลงตัวแต่ขอตัวเลขนั้นเป็น perfect square ด้วยครับ เลขอะไรดีครับ ทุกคนตอบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็น 4 ถูกต้องนะครับ บางคนบอก 6 ครูตีนมือเลยนะฮะ6ไม่ได้ถูกไหมครับ น้ำตาครูต้องไหลแล้วนะฮะเนี่ยถ้าเกิดว่าตอบว่า 6 เป็น perfect square จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมลูกนะครับ ตัวที่เป็น perfect square ตัวแรกที่พอจะมองเห็นเลยคือ 4 นั่นเองครับ 4 หาร 12 ได้เป็น 3 ครับ เก่งมาก เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า square root ของ 12 จะเท่ากับ root 4นะครับ คูณกับ square root 3 ซึ่ง 4 ตัวนี้ครับเป็น perfect square เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วถอด root ออกมาเลยกลายเป็น2 square root 3 นั่นเองครับโอเคได้เนาะนะครับ ไปดูต่อกันไป 27 ครับ 27 นี้ 4 หารไม่ลงตัวแน่นอน เอ๊ะเป็นอะไรดีนะเป็น 16 ดีไหม <laughs> พวกเรารู้อยู่แล้วนะครับก็คือจะต้องแกล้งแน่ๆเลยนะครับ เป็น 16 ไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่เป็นอะไรได้ครับทุกคน เป็น 9 เก่งมากครับ ซึ่ง 9 เอาไปหารกับ 27 แล้วผลปรากฏว่าได้เป็น 3 ครับ ดังนั้น square root 27 จึงสามารถเขียนได้อยู่ในรูปของ square root 9 ครับ คูณกับ square root 3 นั่นเองครับ ซึ่ง 9 ตัวนี้แหละครับ ก็เป็นอะไรครับ perfect square แล้วถอด root ออกมาจึงได้ค่าเท่ากับ3 square root 3 นั่นเองเห็นไหมง่ายขึ้นไหมครับ พอเราพอจะมองเห็นภาพออกเนี่ยครับ จริงๆจะมีอีกหนึ่งข้อสังเกตนะที่ครูอยากจะชวนดูครับ ว่าตัว 8 ก็ตามตัว 18 ก็ตาม หรือว่าจะเป็น 32 ทั้งหลายเนี่ยครับจะสามารถหาร 2 ได้ลงตัว จริงปะนะครับ ลองดูนะ 32 เนี่ยจริงๆ ถ้าเรามองหา perfect ไม่เจอเนี่ยเราลองตั้ง 2 ตั้งต้นไว้ก่อน 2 อะไรได้ 32 ปรากฏว่าเราเอา 2 ไม่หาร 32 ได้เป็นเท่าไหร่ครับ 16 นั่นเอง เห็นไหมจะไปทางข้างหน้าก็ได้จะหา perfect ก่อน แล้วไปลองดูว่ามีอีกตัวที่อะไรที่มันคูณกันได้เท่ากับตัวเลขที่เราต้องการ หรือจะลองดูจากตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะเล็กๆ เช่น 2 เช่น 3 เช่น 5 เหล่านี้ครับ ก็จะสามารถมองภาพได้ง่าย โอเคเนาะ และวิธีสุดท้ายนะครับ วิธีที่ 3 ที่ครูอยากจะฝากไว้ให้กับพวกเรานะครับ ก็คือถ้าเราหา perfect เป็นคล่องๆ แล้วก็จำตัวเลขนี้บ่อยๆนะครับ เราจะจำติดใจเลยว่า เฮ้ย root 8เนี่ยตอบ2 root 2เลยเห็นไหมเฮ้ย root 18เนี่ยตอบ3 root 2เลย เฮ้ย root 32เนี่ยตอบเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่ามองเห็นเนี่ยจะตอบเป็น4 root 2เลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว root 32เนี่ยมันเกิดจาก root 16ใช่ไหมครับ คูณกับ root อะไรครับ คูณกับ root 2ซึ่ง 16 เป็นอะไรลูก เป็น perfect square นะครับ ถอดออกมาจาก root ก็เป็น 4 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นง่ายมากเห็นไหมหา perfect square ให้เจอ หรือเอาจำนวนเฉพาะไปหารครับ หรือจำให้ได้ครับ โอเคเนาะ แต่วิธีการที่3เนี่ยครูไม่แนะนำเลยนะครับ ครูแนะนำว่าหา perfect square หรือหาตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะ ลองไปหารมันดูก่อนจะง่ายแล้วก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าเราจะรู้ต้นสายปลายเหตุว่า เอ๊ะทำไมมันถึงได้มาอย่างนี้ โอเคเนาะนะครับ ไปกันต่อนะครับ root 48 ครับทุกคนนะ root 48 นะครับ ตอนนี้นะครับมาถึงจังหวะตรงนี้แล้ว ทุกคนก็พยายามฝึกแล้วก็ไปพร้อมๆกันกับครูเนาะ root 48 เอ๊ะอะไรดีน่าถึงจะหาร 48 ลงตัว เอา 4 ดีไหม4 ก็พอจะได้นะ 4 ก็คือ 12 ใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องหาร 12 อีกทีนึงใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าตัวใหญ่กว่า 12 ตัวใหญ่กว่า 4 ได้ไหมเอาสัก 9 ได้ไหมครับ9 น่าจะไม่ลงตัวใช่ไหมครับ 16อะครับลงตัวไหม16 ก็น่าจะพอไหวใช่ไหมครับ ลองดู 16ไหม16 อะไรได้ 48โอเค เห็นไหมเห็นไหม16 6 3 ครับเป็น 48 ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า root 48 จะเท่ากับ root ของ 16 คูณกับ root ของ 3 นะครับ ดังนั้น root 16 ซึ่ง 16 เห็นเป็น perfect square แล้วถอด 16 ออกมากลายเป็น 4 ส่วน 4 กับ square root 3 นะครับ โอเคเนาะอ่ะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวข้างล่างๆเนี่ยจะไปกันอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปกันแบบฮุบฮับฮุบฮับเลยนะฮะ โอเคนะเราจะได้ใช้เวลาน้อยหน่อยเนาะ square root 50 ครับทุกคนมองเห็นแล้วต้องเป็นอะไรแน่ ๆ เลย 25ป่ะ25เนาะน่าจะมาทาง 25 ใช่ไหมครับ ซึ่งครูขอแตก root 50 เนาะเป็น 25 กับอะไรครับ 25 กับ 2 เห็น 25 เป็น perfect square ถอด root ออกมาได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 5 ใช่ไหมแล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่เป็น 2 อยู่ใช่ไหมครับ ก็ติดส่วนก็ติดเป็น square root 2 เป็นตัวคูณโอเคไหมยากปะไม่ยากลองดูอีกทีนึงครับ root 75 ครับ เอา 25 หาร 75 พอจะลงตัวได้ เออ เห็นไหมนะครับ 25 อะไรได้ 75 นะ 25 อะไรครับ 25 อะไรครับ 25 3 เป็น 75 ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 25 เป็น perfect square ถอด root ออกมาได้คำตอบเป็น 5 square root 3 โอเคปะนะครับ ที่เหลือครับ root 72 root 20 root 80 root 108 root 45 แล้วก็ root 125 เดี๋ยวเราจะลองทำกันอย่างรวดเร็ว เออ นะ root 72 ครูเห็นแล้วมันน่าจะเป็น 36คูณ2จริงปะเออ ถ้า 36คูณ2แสดงว่าตอบเป็น6 root 2ถ้าตอนนี้ใครไม่ทันตรงจังหวะ6 root 2นะครับ ย้อนกลับไปดูอีกนิดนึงนะครับ ย้อนกลับขึ้นไปดูข้างบนหน่อยหนึ่งแล้วจะได้รู้ว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วตัวเลข6เนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เราเดาสุ่มๆมาเนาะ เราเกิดจากการที่คิดว่า อ๋อจำนวน perfect square ตัวไหนนะที่จะคูณแล้วได้เท่ากับ 72 นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ลองดูที่ 108 108 นี่เป็นเท่าไหร่ดีนะ เอ108นั้นเท่าไหร่ดีครับ ถ้าเราลองเอาเท่าไหร่ดี ถ้าเป็น 36 ได้ไหม36คูณ108ไม่น่าจะได้ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวเลข 108 มันใหญ่มาก แล้วเราหา perfect square ไม่เจอ ทำยังไงดีครับ วิธีการหนึ่งที่ครูจะช่วยได้ก็คือแตกกิ่งออกมาเลยนะครับ แต่พอดีว่าตรงเนี้ยครูพอจะมองเห็นลู่เห็นทางครับ เออ โอเค อ่ะถ้าเกิดว่ามองไม่เห็นลู่เห็นทางเหมือนครู เดี๋ยวไปด้วยกันกับครูนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าครูน็อตโหดทำไมครูน็อตแบบไม่สอนง่ายๆไงไม่สอนแบบให้มันแตกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวได้นะครับ เดี๋ยวครูจะช่วยสอนให้ดูนะครับ เด็กๆครับ 108 เราสามารถเอาจำนวนเฉพาะเล็กๆนะครับมาหารก่อนได้ในกรณีถ้าเราหา perfect square ไม่เจอ แต่ถ้าเราหา perfect square เจอข้ามไปเลยนะครับ ตรงนี้สามารถข้ามจากครูไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอ เดี๋ยวลองมาดูช่วยกันกับครูนะครับ 108ครูเอา 2 ไปหารปรากฏว่าได้คำตอบเป็น 54 ครับทุกคนเห็นไหม54 แล้วอะไรต่อครับ แล้วเห็นว่า 54 เนี่ยนะครับ บางคนบอกว่าครูน็อตครับ ผมขอแตกเป็น 9 กับ 6 เลยได้ไหม ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ 9 กับ 6 เลยได้ครับ เพราะว่า 9 6 ก็เป็น 54 และขอแตก 6 ออกมาเป็น 3 กับ 2 ทีนี้ครับทุกคนก็จะเห็นว่ามี 2 อยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ตัว มี 9 ที่เป็น perfect square อยู่แล้ว และมี 3 ที่เป็นจำนวนเฉพาะอะไรที่มันแยกอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นแสดงว่า root 108 เนี่ยครับ มันจะเกิดเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเกิดเป็น square root ของ 2 ยกกำลัง2นะครับ คูณกับ square root 9นะครับ แล้วก็คูณกับ square root 3 ซึ่งตัว 2กำลัง2ถ้าเราจำ EP ที่ 2 ได้เนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูเรื่องของ square root นะครับ การกำจัด square root ใน EP ที่ 2 นะครับ ของชุด radical นะครับของชุด square root เนี่ยหนูก็จะเห็นว่าครูเคยบอกว่า square root กับกำลัง2ตัดกันได้ แต่ถ้าใครไม่เคยดูนะครับ อันนี้ครูก็ทบทวนให้เนาะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นกำลัง2กับรากที่ 2 2 ตัวนี้ครับจะสามารถตัดทิ้งกันได้เลย แล้วก็ต่อเฉพาะตัวเลขนั้นออกมาโอเคไหมส่วนในของ9นี่ครับเป็น perfect square อันนี้เราก็สามารถที่จะดึงมันออกมาได้เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 108 เนี่ยครับพอเรานำมาแยกออกมาแล้วเนี่ยครับคำตอบสุดท้ายที่เราจะตอบกันครับก็คือตรงนี้ 9 เนี่ยถอด root ออกมาได้เป็น 3 เนาะตัวนี้ถอดออกมาได้เป็น 2 นะครับ 2 กับ 3 คูณกันก็กลายเป็น 6 ตรงนี้จะเป็น6 square root 3นั่นเองครับโอเคไหมสุดท้ายครับ root 20 root 45 root 80 และ root 125 ไปพร้อมกันเลยครับ root 20 4ไหม4ไหม4ใช่ไหม4กับอะไร4กับ5ใช่ไหม4แสดงว่า4ถอด root ได้ปะได้ถูกปะตอบเท่าไหร่ครับ2 square root 5จบปะเอ้ย45 45นี่อะไรดี9ไหม9ไหม9อะไรได้4 5 9 5เอ้ย5ถอดไม่ได้ติด root ไว้9ถอดได้ปะได้ถูกปะ9เป็น perfect square ถอด root ออกมาเป็น3จบปะ3 square root 5สวยๆเลยไหมลูกนะฮะสวยนะเห็นปะ80 80 นี้ถ้าเอา 5 หาร เพราะว่ามันเลขมันลงท้ายด้วย0หรือว่าลงท้ายด้วย5เนี่ยจำนวนเฉพาะที่น่าจะมาเลยนะฮะนะจำนวนเฉพาะที่ต้องมานะฮะต้องเข้าแล้วงานเนี้ยนะฮะต้องเป็น 5 แน่นอนใช่ไหมฮะ80 ถ้าหาร5 80 หาร 5 ได้เป็น 16 ใช่ปะเฮ้ย 16 ถอด root ได้นี่หว่า 16 เป็นเท่าไหร่ครับ 4 ใช่ไหมแล้วติด square root 5 ไว้จบเลยครับ นี่เห็นไหม80 root 80 ตอบ4 root 5 125 งาน 5 ต้องเข้าอีกแล้วฮะงาน 5 นะฮะจำนวนเฉพาะ 5 ต้องเข้า125 หารด้วย5 5 2 เป็น 10เหลือเศษ2 5ได้ 25 5 5 25 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น 5 คูณกับ 5 25 ถอด root ได้ก็ออกมาเป็น 5 เหลือติด square root 5 แค่นั้นเอง เห็นไหมจริงๆแล้วไม่ยากเลยถูกไหมครับทุกคนมันสามารถที่จะทำได้ทุกคนครับอยากจะช่วยคอมเมนต์นะครับให้คอมเมนต์มาบอกครูหน่อยนะครับให้เป็นกำลังอกกำลังใจกันนิดนึงนะครับว่าถ้านะครับถ้าเป็น100นะครับ80ล่ะ180ได้อะไรนะครับได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะครับเขียนมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วและดูคลิปนี้จนกระทั่งถึงรูท180พิมพ์ตอบมาเลยนะครับอย่างรวดเร็วลองจับเวลาด้วยตัวเองดูได้นะครับประมาณสัก 5-10 วินาทีท่านหนูสามารถแยกได้ถือว่าเข้าใจเรื่องนี้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคลิปนี้น่าจะฝากเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นเทคนิคสาระดีๆให้กับพวกเราที่จะทำให้คณิตศาสตร์กลายเป็นหมูหวานครับทบทวนกันนิดนึงครับแค่ตามหา perfect ก็ถอดรูทได้ง่ายๆครับถ้าตัวเลขตัวไหนที่พอจะมองเอาตัว perfect square นั้นไปหารได้ให้เอา perfect square นั้นไปหารเลยครับยกตัวอย่างเช่น root 8 root 12 root 18 เหล่านี้นะครับสามารถที่จะเอา perfect square ไปหารได้ครับหรือว่าถ้าตัวไหนที่มันหาร perfect หา perfect square ยากๆอย่างเช่น108 หรือตัวเลขที่มากกว่าหลักร้อยเป็นต้นไปเราอาจจะใช้วิธีการนำจำนวนเฉพาะไปหารก็เป็นได้ครับหรือสุดท้ายนะครับถ้าเราสามารถที่จะทำบ่อยๆจำบ่อยๆทำบ่อยๆจำบ่อยๆจำได้จนกระทั่งถึงเห็นว่าเฮ้ยรูท20มันถอดออกมาเป็น2รูท5ถ้าจำได้แบบนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่วิธีการที่3เนี่ยครูอยากจะให้เก็บไว้เป็นอันสุดท้ายเลยนะครับหา perfect ให้ได้หรือหาจำนวนเฉพาะแตกออกมาให้ดีนะครับแค่2อันนี้ครูก็คิดว่าน่าจะเป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราถอด square root กันง่ายๆได้แล้วล่ะครับผมโอเควันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ได้ติดตามรับชมนะครับเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคณิตศาสตร์หมูหวาน by ครูน็อตนะครับวันนี้สวัสดีครับ